AEC News for Intelligence.
ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNews กับดิฉันอติพร ทองอินทราชค่ะ ช่วงนี้มารับฟังประเด็นข่าวสารในช่วงเช้ากันค่ะ ปภ.รายงานสถานการณ์น้ำท่วม ยี่สิบห้า จังหวัด ดับแล้ว ยี่สิบเจ็ด ราย ทักษิณโพสต์เฟซบุ๊กสั่งผบ.ตร.จัดการส่วยพัทยาภูเก็ต ทยอยคืนเงินรถคันแรก สามหมื่น ล้าน คาดทิ้งใบจอง หนึ่งจุดสาม แสนรายกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รายงานสถานการณ์อุทกภัยประจำวันที่ สอง ตุลาคมว่า ยังคงมีสถานการณ์น้ำท่วมใน ยี่สิบห้า จังหวัด สองร้อยยี่สิบ อำเภอ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ตำบล หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเก้า หมู่บ้าน เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือน สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบสอง คน สั่งอพยพ สี่พันสี่ร้อยสิบหก ครัวเรือน จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบสี่ คน ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ ขณะเดียวกันมีจังหวัดที่สถานการณ์น้ำท่วมได้คลี่คลายแล้ว เจ็ด จังหวัด ได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดพะเยา และจังหวัดแม่ฮ่องสอน มียอดผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ราย ทางด้านจังหวัดสุโขทัย นายสนั่นเสงเข้ม ผู้ใหญ่บ้านบ้านบาสนิม หมู่สอง ตำบลกง อำเภอกงไกรลาศกล่าวว่า ได้ระดมชาวบ้านที่มีเครื่องสูบน้ำท่อพญานาคจำนวน สี่สิบห้า เครื่อง ติดตั้งกระจายรอบทุ่งนา เพื่อเร่งสูบน้ำออกจากทุ่งนา เพื่อระบายน้ำลงแม่น้ำยมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ได้ตั้งจุดรับแจ้งน้ำท่วมจากชาวบ้านที่ถูกน้ำไหลเข้าท่วมนาข้าว เพื่อจะได้นำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งเพื่อสูบน้ำระบายออก ไม่ให้นาข้าวถูกน้ำท่วมตายจนหมด และได้ขอสนับสนุนน้ำมันดีเซลจากอบต.กง เพื่อนำมาเติมเครื่องสูบน้ำ จังหวัดพิษณุโลก อำเภอวังทอง ทหารและประชาชนช่วยกันนำบิ๊กแบ็กเข้าซ่อมแซมพนังกั้นน้ำ และคันคลองที่แตกชำรุด ที่พนังกั้นน้ำแม่น้ำวังทองได้เป็นผลสำเร็จ ขณะเดียวกันระดับน้ำที่ท่วมขังในพื้นที่ได้ลดระดับลงแล้ว คาดว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน บริเวณท่าน้ำนนท์ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี นายวันชัยเพชรเนียม ผู้อำนวยการส่วนโยธาและสุขาภิบาลเทศบาลนครนนทบุรี ได้ให้เจ้าหน้าที่วางแนวกั้นกระสอบทรายจำนวน สามหมื่น ถุง วางแนวแบรีเออร์ซีเมนต์จำนวน หนึ่งร้อย ตัว ระยะทาง สองร้อย เมตร ตลอดริมเขื่อนท่าเรือข้ามฟาก พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวน สาม ตัว ในการระบายน้ำที่ซึมผ่านใต้เขื่อน เข้าสู่ด้านในแนวกระสอบทราย มาต่อกันที่ทางด้านพันตำรวจโททักษิณชินวัตร โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัวทักษิณชินวัตรว่า วันนี้เป็นวันเริ่มต้นปีงบประมาณใหม่ของประเทศเรา เมื่อวานนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการรับราชการของผู้เกษียณ แล้ววันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นของผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่งแทนผู้เกษียณทุกคน ก็ถือเป็นเรื่องปกติทุกปี เพราะต้องมีคนรุ่นใหม่มารับภาระหน้าที่แทนคนรุ่นเก่า อยากให้คนถือว่าตำแหน่งคือภารกิจหน้าที่ที่เราได้มอบหมาย เมื่อหมดหน้าที่ก็ต้องไม่ยึดติด กลับไปให้เวลากับครอบครัวลูกหลาน และที่สำคัญคือดูแลสุขภาพตัวเองครับ พออายุมากๆสุขภาพจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ถ้าสุขภาพดีก็มีแรงทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีก็ทนทุกข์ทรมาน เสียเงินรักษาจำนวนมาก อยู่ก็ไม่มีความสุข ไปไหนมาไหนก็ลำบาก อายุ หกสิบ ก็ยังไม่สายที่จะออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่เหมาะสมทางโภชนาการ และรักษาอารมณ์ปล่อยวางที่ดี ไม่ว้าวุ่นจากการยึดติดใดๆ ก็ขอให้ผู้เกษียณมีความสุข เพื่อจะได้เอาความรู้ประสบการณ์ที่มีมาถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังต่อไปนานๆ สำหรับผู้ได้รับตำแหน่งใหม่ก็ขอให้ช่วยกันทุ่มเทให้บ้านเมืองนะครับ เรายังต้องปรับตัวให้ทันโลก ทันภูมิภาคอีกเยอะครับ ถ้าเราไม่เห็นโลกเราก็คิดว่าเราสุดยอดแล้ว แต่ที่ไหนได้เราต้องปรับปรุงตัวเราอีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศักยภาพในการแข่งขัน โครงสร้างพื้นฐาน และการปรับตัวเข้าสู่การเป็น Creative Economy และ Knowledge Based Economy เพราะหลังจากการเปิด เอ อี ซี และการแข่งขันการเปิดเสรีทางการค้า เราจะเผชิญกับความท้าทายอีกหลายด้าน ผมเพิ่งออกจากฮ่องกงมาเก๊าและกำลังเดินทางไปปักกิ่ง ก็ยังเห็นว่าความเป็นประเทศไทยที่คนไทยมีคุณภาพในการบริการสูงจนเป็นที่ติดอกติดใจของผู้มาเยือนทั้งหลายนั้น ก็ยังต้องปรับปรุงตัวเองเพื่อรองรับการขยายตัวของการท่องเที่ยวอีกมาก หรือการให้บริการทางการแพทย์ของเราหลังจากฮิตมากก็เริ่มถูกต่อต้านเพราะพาณิชย์มาก จนขัดความเหมาะสมต่อจรรยาบรรณทางการแพทย์และ overchange เดี๋ยวปีหน้าจีนกับไทยอาจจะบรรลุข้อตกลงกันในการยกเลิกวีซ่าต่อกัน ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวมากขึ้นอีก สนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมืองจะรองรับไม่ไหว ภูเก็ตเองก็คง overload ไปแล้ว คงต้องเร่งขยายอย่างหนักเลยครับ แต่โรงแรมไทยก็แข่งกันลดราคาจนกลายเป็นว่าเมืองท่องเที่ยวทั่วโลกค่าที่พักแพงในโรงแรมห้าดาวของไทยถูกที่สุด ถูกเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกับฮ่องกง มาเก๊า ปักกิ่ง สิงคโปร์ หรือแม้กระทั่งดูไบ วันก่อนได้คุยกับท่านผบตร ผมก็บอกว่าผมได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านที่ขายของทั้งหลายในเมืองท่องเที่ยว เช่น พัทยา ภูเก็ต ว่ามีหน่วยงานทั้งหลายในตำรวจ และหน่วยงานภายนอกเดินเก็บส่วยกันมากจนเป็นโค้ดของผู้ประกอบการ และแน่นอนก็จะผ่านไปยังผู้บริโภค ทั้งๆที่รัฐบาลได้จัดการปัญหาเรียกรับเงินในการแต่งตั้งโยกย้ายออกไปอย่างสิ้นเชิง ก็ยังไม่ง่าย เพราะนิสัยที่ชอบเก็บส่วยได้แพร่กระจายเป็นวงกว้าง ขอให้ช่วยกันจัดการด่วน ท่านก็บอกว่าท่านนายกได้สั่งการมาแล้วครับ ผมเลยหวังว่าทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นครับ วันนี้พูดหลายเรื่อง เอาเท่านี้ก่อนครับ ไปอยู่ปักกิ่งแล้วจะมีเวลาเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังอีกครับปิดท้ายกันที่นายจุมพลริมสาครที่ปรึกษาด้านการพัฒนาและบริหารการจัดเก็บภาษี กรมสรรพสามิตเปิดเผยถึงความคืบหน้าของโครงการรถยนต์คันแรกว่า ปัจจุบันกรมสรรพสามิตได้ทยอยคืนเงินให้แก่ผู้ขอใช้สิทธิ์ในโครงการรถยนต์คันแรกแล้วจำนวนประมาณ ห้าแสน ราย เป็นเงินกว่า สามหมื่น ล้านบาท ส่วนที่เหลือคาดว่าจะทยอยคืนได้แล้วเสร็จทั้งหมดภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางนี้จากยอดผู้ขอใช้สิทธิ์รถยนต์คันแรกกว่า หนึ่ง ล้านราย ปัจจุบันมีการส่งมอบรถไปจำนวนมาก แต่ยังเหลือยอดใบจองที่รอการแสดงขอใช้สิทธิ์อีกจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น ราย ส่วนยอดขอยกเลิกการใช้สิทธิ์มีจำนวน สองหมื่น ราย และมีผู้ขอใช้สิทธิ์ที่กระทำผิดเงื่อนไขในการถือครองรถยนต์ไม่ครบ ห้า ปี แต่ได้รับเงินคืนจากโครงการนี้ไปแล้วกว่า ยี่สิบ ราย ในจำนวนนี้กรมได้ส่งเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแล้ว สาม ราย ทางนี้ยอดใบจองคงค้าง หนึ่งแส สนสามหมื่น ราย มีความเป็นไปได้ว่าอาจกำลังรอรับรถหรือทิ้งใบจอง เพราะบางรายอาจจองรถไว้หลายแห่ง เมื่อรับรถจากค่ายใดไปแล้วก็ไม่ได้แจ้งยกเลิก ซึ่งเราก็เข้าไปตรวจสอบจำนวนความต้องการขอใช้สิทธิ์ที่แท้จริงว่ามีเหลืออยู่เท่าไหร่ นายจุมพลกล่าวต่อว่าตัวเลขใบจองที่ค้างยังไม่มาใช้สิทธิ์ยังไม่น่าตกใจ แต่ทางกรมต้องเร่งติดตามผู้ใช้สิทธิ์จะยังใช้สิทธิ์ต่อหรือไม่ เพื่อกรมจะได้ตั้งงบประมาณจ่ายคืนภาษีได้ชัดเจน อย่างไรก็ตามเชื่อว่าโครงการดังกล่าวมีระยะยาวต่อจากนี้อีกไม่นาน เพราะสิ้นปีนี้จะหมดรุ่นของการจองรถ สำหรับผลการจัดเก็บรายได้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งสิ้นสุดในเดือนกันยายนที่ผ่านมา กรมสามารถจัดเก็บได้ประมาณ สี่แสนสามหมื่น ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากเป้าหมาย สองหมื่น ล้านบาท หรือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNews ได้ใหม่ค่ะ
A E C News for Intelligence.